ไงจริงๆสีดำๆไอ้โดนจริงๆไอ้โดนจริงๆวนกลับมาอีกรอบนึง โอ้ย โดนจริงๆครับ โอ้ยโดดำ ผมว่าแล้วลอยมาดำๆย้อนเรือกลับมาตี โดนจนได้ครับโอ้โหกด กดกด เสียขุนเลย กัดลังแน่เลย โอ้โห ดำปีเลย โดนจนได้ครับ อือหือ ตาย เข้าขอบปาก ดำเลยครับตัวนี้ สุดยอด โอ้โห ติดลึกไหมเนี่ย ปากไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ขึ้นได้ไหมเนี่ยคนเดียว ไม่นะ ผมว่าผมเอาเข้าข้างตะลิ่งก่อนดีกว่าครับ ยุ่งยุ่งนิดนึง ธรรมดาที่ไหนครับตัวนี้ สุดยอดมาก ชะโดดำ นี่ครับ ดำดีจริงๆเลย ตัวนี้ กัดเหยื่อกะปอมนะครับ กะปอม A ครับสีเขียว เป็นตัวทดสอบด้วยนะครับตัวนี้ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับทดสอบเพื่อปรับปรุงคุณภาพให้มันดีที่สุดเลยนะครับ เนี่ย ดำจริง โอ้โห สุดยอดมาก ก็ <coughs> สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ทีแรกเนี่ยผม ผมตีเข้าไปในพุ่มนะครับแล้วก็ผมเห็นเงาดำๆเหมือนกับตอไม้หรืออะไรไม่รู้แหละผมไม่แน่ใจแต่มันยังไม่กัดนะครับ แล้วก็ผมก็ย้อนย้อนเรือกลับมาตีมาดูอีกทีนึงว่ามันมันเป็นตอไม้ใต้น้ำหรือว่ามันเป็นปลานะครับ แต่เห็นเป็นเงามันหายไปไอ้ที่ผมเห็นที่แรกมันหายไปผมก็มั่นใจว่ามันน่าจะเป็นปลาแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไร ก็เลยวนวนเรือแล้วกลับมาตีอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ โดนเลยนะครับตีไม่กี่ทีอ่ะยัดเข้าไปในพุ่มนะครับก็คือ skipping เข้าไปในพุ่ม โดนจนได้ครับ ชะโดใหญ่ กัดทีแรกผมก็ยังไม่มั่นใจนะว่ามันติดมันโดนหรือเปล่านะครับแต่พออ่าอย่างอย่างสายดูนะครับมันโดนโดนเบ็ดนะครับโดนโดนตัวเหยื่อเนี่ยก็เลยตัดสินใจตวัดนะครับวัดเลย เรียบร้อยครับเข้าเต็มเต็ม สุดยอดมาก ไม่เล็กนะครับไม่ธรรมดาเลยตัวเนี้ย สุดยอดจริง โอ้โห โชว์ปลาอีกทีนึง มันดำสะใจจริงๆอือหือ ชะโดทาน ซัดกะปอมAเข้าไปเต็มคำ โอ้ สุดยอดมากครับเป็นเหยื่อที่สำหรับเอาไว้ตียัดเข้ามาในพุ่มนะครับก็คือสำหรับตี skipping ได้นะครับก็เหมาะกับชะโดนะครับแล้วก็ปลาช่อนก็ได้นะครับปลาช่อนตัวใหญ่ๆเนี่ยหรือว่าตัวป๊อกๆบางทีก็กัดติดนะครับแต่ ออกแบบให้ตกชะโดกับปลาช่อนใหญ่ๆนะครับ สุดยอดมากเดี๋ยวเก็บภาพครับถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวลุยกันต่อ ผมว่าน่าจะโดนเพิ่มอีก ทดสอบเหยื่อทดสอบตัวเบ็ดด้วยครับว่าเอาปลาอยู่หรือเปล่า ปรับปรุงทดสอบเพื่อปรับปรุง ให้มันดีที่สุดนะครับก่อนวางจำหน่าย อ๋อ ยอดจริง